สวัสดีค่ะ ช่องยายwandee ชาแนลค่ะ วันนี้ยายวันก็มีบอนอีกตัวหนึ่งนะคะ เป็นบอนสีนะคะ คือบอนสีฮองเฮา ราชินีแห่งใบไม้นะ เป็นไม้ที่ เป็นไม้มงคลนะ เป็นไม้ประดับเนี่ย นี่เห็นไหมลักษณะของบอนสีฮองเฮาจะเป็นสีแดงข้างๆก็จะเป็น ขอบสีเขียวนะคะ อันนี้คือฮองเฮานะ บอนสีฮองเฮาราชินีแห่งใบไม้นะคะ เป็นไม้ฟอกอากาศได้ดีเนาะ เป็นไม้อวบน้ำนะคะ จับแรงๆก็ไม่ได้ มันจะทำให้ช้ำเนาะ ต้องการแสงแดดร่ำไรนะคะ ไม่ต้องการแฉะนะ พอแค่ชุ่มๆเนาะ เป็นไม้ฟอกอากาศ เป็นไม้กระถางได้ เป็นไม้มงคลนะ เป็นไม้ประดับนะ อันนี้คือ บอนสีฮองเฮาราชินีแห่งใบไม้นะคะ ใบจะออกสวยๆ ใบจะออกสวยงามมากเนาะ นี่เห็นไหม ข้างๆนี่จะเป็นสีแดง ก้านจะเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลนะ นี่ออกใหม่ เห็นไหม ถ้ากัดสีแล้วจะสวยนะ ถ้ากัดสีก็จะเป็นสีแดง นี่คือกัดสีแล้วเนาะ ยังไงก็ ฝากนะ เข้ามาดูด้วยนะ มาชมนะ อันนี้คือ บอนสีฮองเฮานะคะ ราชินีแห่งใบไม้นะ ก็จะมีเหมือนกันก็คือ กวนอูนะ ลักษณะเหมือนจะคล้ายๆกันนะ จะผิดกันไปนิดหนึ่งนะ ยังไงก็ฝากให้ทุกคนเนาะ FC ทุกท่านนะ มาดูมามีไว้เป็นไม้กระถาง ไม้มงคล ไม้ประดับประจำบ้านนะคะ สวยงามมากนะ ขอบข้างเนาะก็จะมีเขียวๆนะ ขอบเขียวๆ แล้วก็ เหมือนจะบอกเหมือนหน้าวัวมันก็ไม่ใช่เนาะ มันคล้ายนะ มันคล้ายเนาะ มันคล้ายหน้าวัว แต่ก็สวยนะ สวยมาก หาไว้มาประดับที่บ้านเนาะ หามาปลูกมาประดับไว้ที่บ้าน เป็นมงคลนะ เป็นมงคลนะ เป็นไม้ฟอกอากาศก็สุดยอดนะ ไว้ที่บนหัวนอน หัวนอนก็คือ ข้างนอกที่ยื่นออกมาจาก บ้านเนาะ นี่เป็นไม้ที่สวยงาม สวยมาก สวยๆนะ ฮองเฮา ราชินี แห่งใบไม้นะ ถ้ากัดสีเต็มที่ก็จะออกสีแดงนะคะ เหมือนที่ทุกคนเห็นนะ ไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้ยายวันด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจด้วยค่ะ